ดูเหมือนว่า พลังงานหน้าไพ่ที่อาจารย์แม่ random หยิบขึ้นมาในวันนี้นะคะ ดูเหมือนว่า ตอนนี้ความรู้สึกในใจของคุณแล้วก็เขาอะ ต่างคนนะคะต่างคลั่งรักกันมากเลยอะ คือมันเป็นไพ่ ของคู่รักที่มีการคอมมิตเมนต์ตกลงใจเป็นแฟนกันแล้วอะนะคะ แต่ทีนี้อะมัน สิ่งที่อาจารย์แม่เปิดขึ้นมาเนี่ย หน้าไพ่เนี่ย ดูเหมือนฝ่ายชายอะนะคะ เขายังอยากที่จะ พูดคุยนะคะหรือศึกษานิสัยใจคอของคุณเนี่ยไปอีกสักระยะหนึ่งก่อน คือในใจเนี่ยคิดไว้แล้วเราว่าคนนี้ใช่ นะคนนี้คือคนที่ฉันแบบ จะตกลงปรงใจแต่งงานในอนาคต ซึ่งมันคือในอนาคตมันยังไม่ใช่ตอนนี้ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็น สิ่งที่เขาคิดว่า ยังไม่ถึงเวลาแล้วก็ดูเหมือนคุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ long distance relationship ด้วยนะคะก็คือหมายความว่า เป็นเรื่องของรักทางไกลมีเรื่องของระยะทางเข้ามานะคะคือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะว่าง่ายๆอ่ะอยู่กันคนละที่คนละจังหวัดคนละประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แม่ขอขยายไพ่เปิดต่อเลยนะคะว่า แล้วยังไงอีกนะคะ ตอนนี้เขาคิดอะไรนะคะคิดยังไงกับคุณอีกนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ คือเขาคนนี้เนี่ยเขาคิดไกลเลยนะคืออยากจะดูแลอยากจะครอบครองอยากจะอุปถัมภ์คุณคุณเป็นคนที่แบบ อ่อนโยนคุณเป็นคนที่น่าทนุถนอมเป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยาก ใกล้ชิดอยากปกป้องนะคะ อยากแบบ อยากโอบกอดนะคะอยากอุปถัมภ์อยากช่วยเหลือ นะคะอยากอยู่กับคุณแต่ว่าคือ energy เนี่ยมันมีไพ่ของการที่ว่า มีครอบครัวแล้วหรือคนมีเจ้าของซึ่งอาจารย์บอกเลยนะคะว่า คือคนคนนี้อาจจะ เป็นพ่อม่ายหรือเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะที่คุณคอมมิตเมนต์กันเนี่ยแล้วประมาณว่า เขายังไม่จบ กับคนเก่า แบบ 100% อาจจะยังต้องติดต่ออาจจะยังต้องมีการพูดคุยหรือมีเรื่องเกี่ยวข้องอะไรกันบางสิ่งบางอย่าง กับคนเก่าของเขา นะคะมันจึงทำให้การที่เขาอยากจะตกลงปรงใจแต่งงานอยู่กินกับคุณเนี่ยมันจึงยังไม่ทำได้ในตอนนี้ไม่สามารถทำได้ อาจารย์เข้าใจหน้าไพ่แล้วนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถทำได้แล้วทำไมเขาถึงอยากจะ ศึกษานิสัยใจคอของคุณไปอีกก็คืออยากจะคบอยากจะคุย กันไปเรื่อยๆนะคะยังไม่พร้อมผูกมัดนั่นเอง นั่นเป็นเพราะว่าเขาเนี่ย มีคนเก่านะคะที่เป็นครอบครัวเก่าหรือคนรักเก่าในอดีตที่ยังคาราคาซังนั่นเองนะ แต่เขาน่ะคิดดีกับคุณมากรู้สึกดีเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ดูดีน่ารักน่าเอ็นดูน่าทนุถนอมอัธยาศัยดีแล้วคุณเองก็เป็นคนที่อาจจะมีโปรไฟล์ดีเช่นหน้าที่การงานดีเกิดมาในครอบครัวที่ดีหรือมีหน้าที่ ฐานะความเป็นอยู่ที่ดีก็เป็นไปได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์แม่ขอขยายไพ่ใบนี้นะดูซิว่ายังไงต่อ เขาจะจบกันไหมที่เขาคาราคาซัง เนี่ยเขาก็เครียดนะคะ คือมันยังมีปัญหาอยู่กับคนเก่าๆของเขากับครอบครัวเก่า นะคะ สุดท้ายนะคะเขาจะจบกันเขาเป็นได้แค่เพื่อนกันเขาจะหันหลังให้กับอดีตคนรักของเขานะคะ เห็นไหมคะไพ่ของการหันหลังนะคะไพ่ของการที่จะแบบว่า คือเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ก็คือเลือกที่จะเป็นคนโสดนะคะ โสดแบบ 100% โสดแบบจริงๆ คือแบบ เลือกที่จะแบบว่าปลดพันธนาการนะคะเพื่อที่จะมารักกับคุณแบบ สมบูรณ์แบบนะคะ นะคะคือสรุปสุดท้ายแล้วเขาจะจบกับคนเก่า ได้แต่ต้องใช้เวลาต้องรอเวลาซึ่งมันยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะตอนนี้เนี่ยเขายังมีปัญหาอะไรหรือมีเรื่องราวอะไรที่เขาจะต้อง เกี่ยวข้องนะคะที่จะต้องจัดการที่จะต้องดำเนินการกันอยู่นะคะทุกคนนะเอาละอาจารย์แม่เป็นกำลังใจให้ค่ะและพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ